ฝึกงานก็จริง แต่เขาไม่ได้มีเวลามาสอนเราแบบเป็นนักเรียนนะทุกคน การเลือกสุ่มตัวอย่างใช้ Excel ได้ยังไง สิ่งสำคัญที่สุดของการที่ต้องเตรียมตัวมาฝึกงาน หรือแม้กระทั่งทำงาน audit สิ่งที่คุณจะต้องมีและ skill ที่คุณขาดไม่ได้เลยคือ
และอีกอย่างหนึ่งที่ trainee ได้ทำก็คือการ draft งบ draft งบคืออะไร คือการเตรียมงบปกติเวลา Audit ทำใช่ไหม Audit ไปตรวจสอบ แล้วก็มีหน้าที่ออกงบ แล้วก็เซ็นหน้างบ เซ็นหน้างบนี่จะเป็นหน้าที่ของ signer ก็คือเป็นระดับสูงสุดแล้ว คนที่สอบ CPA ได้เท่านั้นถึงจะสามารถเซ็นงบได้ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการตรวจสักหนึ่ง cycle ไหมว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องดูอะไรบ้างแบบคร่าวๆหลักๆ เอาเป็น cycle cash ดีกว่า น่าจะเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป แต่ก่อนที่จะให้ตัวอย่างจะบอกสิ่งสำคัญที่สุดของการที่ต้องเตรียมตัวมาฝึกงานหรือแม้กระทั่งทำงาน audit สิ่งที่คุณจะต้องมีและ skill ที่คุณขาดไม่ได้เลยคือ Excel ทุกๆขั้นตอนที่ฟังพูดมาทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดใช้ Excel หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือก sample selection เป็นทำ working paper vouching เอาข้อมูลลูกค้ามาดูเลือกข้อมูลมาใช้ ข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาให้เราทั้งหมดเป็น Excel หมดเลย เพราะฉะนั้น skill นี้ขาดไม่ได้ ใครที่ยังคิดว่าตัวเองมี skill ในการใช้ Excel ยังไม่คล่องให้ไป up skill ก่อน Excel ที่พูดถึงนี้ไม่ใช่ Excel แบบ Excel บวกลบคูณหารเฉยๆนะทุกคน ส่วนมากจะเป็นแบบสูตร Advanced อย่างเช่น VLOOKUP Pivot Chart Sum if อะไรแบบนี้ แล้วมันไม่ใช่แค่ VLOOKUP ดึงข้อมูลมา หรือว่า Sum if แค่สั้นๆ แต่มันจะเป็นไฟล์ใหญ่ๆอะทุกคนนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราต้องมี skill ต้องรู้วิธีการผูกสูตร ต้องรู้วิธีการใช้สูตรอย่างแม่นยำด้วย เพราะว่า Audit ต้องการความแม่นยำมากที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่า Excel อ่ะมันยาก แต่ที่จริงอ่ะ Excel อ่ะมันเกิดมาเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นนะทุกคน เพราะว่าถ้าเรารู้จักวิธีการใช้ Excel แล้ว คุณจะรู้ว่าชีวิตเราต้องขอบคุณมันอะฟางยังรู้สึกว่าขอบคุณคนที่คิดสูตร Excel ขึ้นมา เพราะว่าทำงานได้ง่ายและรวดเร็วมาก คือมันย่นระยะเวลาย่นวิธีการทุกวันนี้ฟางอะไม่ได้ทำ audit แล้วนะ แต่ฟางทำบัญชี แล้วฟางก็มีคนรู้จักที่ทำงานเกี่ยวกับ consult บริษัท consult อะบริษัทให้คำปรึกษาเป็น IT consult 3 อาชีพเนี้ยพิสูจน์แล้วว่าใช้ Excel ทั้งหมด เขาจะใช้วิธีการทำงานด้วยรูปแบบที่แบบมันน่าจะเป็นมาตรฐานของงานออฟฟิศอะที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฟางอ่ะได้รวบรวมมันไว้ในคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่ง ชื่อคอร์สว่า Excel for Business ฟางเป็นคนสอนเอง สอนจากประสบการณ์จากการทำ Audit และสอนประสบการณ์จากการทำ International Accounting ตอนนี้นะตอนนี้ก็ทำอยู่ทุกวัน แล้วใช้ Excel ทุกวัน คือการที่ทำคอร์สนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะรวบรวมสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ สิ่งที่ได้ใช้จริง ๆ เข้าไปให้คนที่อยากจะเตรียมตัวเตรียมพร้อมกับการทำงานกับการฝึกงานอะไรก็ตามที่มันต้องใช้ Excel อะ เพราะว่าบางคนไป take คอร์สอื่น อาจจะได้เรียนแบบ Advanced อาจจะได้เรียนแบบมันจะแบบกว้างไปเลยจนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องใช้อะไร แต่คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่หยิบมาให้คุณแบบเน้นๆเลยว่าเป็นทางลัดเลยว่า อันไหนต้องได้ใช้บ้าง ต้องใช้ยังไง แล้วก็จะมีตัวอย่างแบบให้เวิร์กช็อปด้วย ให้ทำ sample ด้วยนะ สอนทำ sample selection ด้วยจ้า ไม่มีใครสอนหรอก ถามจริง ๆ ไปลงคอร์ส Excel ที่ไหนเขาก็สอนแค่ Excel วิธีการใช้ ไม่มีใครมานั่งสอนว่าวิธีการทำบัญชีต้องใช้อะไรบ้าง ไม่มีใครมานั่งสอนว่าวิธีการเลือกสุ่มตัวอย่างใช้ Excel ได้ยังไง แต่คลิปสอนฟรีก็มีถูกไหม ใน YouTube ก็มีเยอะแยะ คอร์สเรียนฟรีก็มี คุณสามารถไปลงได้เลย ฟางไม่ได้มาบังคับเพื่อให้คุณจะต้องมาเรียนกับฟาง แต่สิ่งที่ฟางเอามาบอกก็คืออยากจะช่วยเป็นทางลัดให้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า มันต้องใช้อะไรบ้าง จริง ๆ แล้วสายงานนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบัญชีด้วยนะ พนักงานออฟฟิศที่เป็นแอดมินอะที่เป็นธุรการอะไรเงี้ย ที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลใน Excel เยอะๆอะ ก็จำเป็นมากๆ แล้วสิ่งที่คอร์สฟรีจะไม่มีก็คือการที่สอนเลยว่าแบบนี้ต้องเอาไปใช้กับอะไร อันนี้จำเป็นจะต้องใช้หรือเปล่า เขาจะสอนส่วนมาก เขาจะสอนแบบรวมๆแบบกว้างๆ แล้วคุณก็จะไม่รู้ด้วยว่าอันไหนที่คุณจะต้องใช้ เพราะคุณยังไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วฟ้านี่แหละจะเอาประสบการณ์ของตัวเองอะ มาแบ่งปันให้คุณ ให้คุณได้รู้ว่ามันต้องใช้อะไรกันแน่ เพราะว่าเข้าใจความรู้สึกของเด็กที่จบมาใหม่มากๆ ก่อนหน้าที่ฟางอะยังไม่ได้ เซียน Excel ขนาดเนี้ย ตอนแรกที่เราเข้าไปอะ ที่ให้งานเรามาทำ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ฟางใช้เวลางมกับการทำงานนั้น นานมากจนพี่บอกว่าฟางทำงานช้า เพราะว่าเราไม่พร้อมไง เพราะว่าเราอะไม่ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องใช้สูตรไหนเพื่อคำนวณเอาข้อมูลนี้มา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้อง VLOOKUP เอาข้อมูลมา ถ้าเรา VLOOKUP เป็นณตอนนั้น เราคงทำมันได้แค่ภายใน 20 นาทีด้วยซ้ำ แต่เราทำไม่เป็น แล้วพี่อะเราถามได้เราไปฝึกงานก็จริง แต่เขาไม่ได้มีเวลามาสอนเราแบบเป็นนักเรียนนะทุกคน การไปฝึกงานคือการที่เรา ไปเรียนรู้งานจากการทำงานจริงๆ พี่ก็มีหน้าที่ของพี่ด้วย พี่ไม่ใช่อาจารย์ในมหาลัยที่จะมานั่งสอนเรา แบบจี้ให้เรารู้ว่ามันคืออะไรต้องทำยังไงบ้าง job ในแต่ละ job ทุกคนก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบเหมือนมาชี้นำทางแหละว่าจริงๆแล้วอ่ะในสายงานนี้ต้องใช้อะไรบ้าง ไม่ใช่การไปเรียนแบบกว้างๆ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าแล้วฉันต้องใช้อะไร อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศอะไรก็ตามนะทุกคน ถ้าตัดชื่ออาชีพออก ตัดชื่อ Audit ออก ตัดชื่อ Account ออก ตัดชื่อ IT Consult ออก ทุกคนทำงานกับ Excel ทุกคนทำงาน Excel เข้าใจปะ คือทุกอย่างคือ Excel หมดเลยอะอยากให้คุณไป up skill นะ ไม่ว่าจะด้วยทางไหนก็ตาม จะไป take course จะไปเรียนคอร์สฟรี จะไปเรียนคอร์สเสียตังค์ จะไปศึกษาเองใน YouTube ใน Google ไม่ว่าจะทางไหนก็ขอให้ไป up skill ตัวเอง อย่างน้อยก็ได้เตรียมตัวก่อน เพราะว่าการที่เราได้ใช้ได้ practice ได้ฝึกฝนในการใช้ทุกๆวัน มันจะทำให้รู้บางสูตรอะเราคิดขึ้นมาเองก็ได้ บางสูตรมันไม่ได้มีใน Excel หรอก เราก็ผูกมันเอาเองอย่างเงี้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยนะ ถ้าเราอะรู้จักวิธีการใช้ Excel ที่ถูกต้อง โอเค กลับมาที่ตัวอย่างที่บอกว่าจะยกตัวอย่างให้ฟัง วิธีการตรวจ Cycle Cash สิ่งจำเป็นที่สุดในการตรวจ ก็คือการตรวจ Statement การตรวจสมุดบัญชี ก็หลักๆแล้วอะ Cash จะต้องการ existence and accuracy คือการมีอยู่จริง มี occurrence ด้วย เกิดขึ้นจริง มีอยู่จริง และถูกต้องไหม ประมาณนี้ มันอาจจะไม่ครบแล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทหรือแต่ละ job จะต้องการ assertion มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความน่าสงสัยอะขึ้นอยู่กับ concern ว่ามันมีการทุจริตมากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาทั้งหมด แล้วการตรวจหาการมีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง ถูกต้องแม่นยำไหม ต้องดูอะไรบ้าง อย่างแรก การตรวจ cash ไม่ใช่การสุ่มนะ มีเป็น cycle เดียวที่จะไม่สุ่มตัวเลือก แต่จะตรวจทั้งหมด ตรวจทุกอันทุกธนาคารที่มีในบริษัทนั้น ถ้าบริษัทนั้นมี 5 ก็ตรวจ 5 ถ้าในบริษัทนั้นมี 10 20 ธนาคาร ก็ต้องตรวจทั้งหมด 20 ธนาคาร แต่มันน่าจะไม่มีไม่ถึง 20 หรอก แล้วสิ่งที่สำคัญที่จะต้องตรวจก็คือสมุดบัญชี book bank อะเป็นเล่มจริงๆด้วยนะ ต้องเห็นเล่มจริงๆ ไม่ใช่เอา statement ที่โหลดมาจากในระบบของธนาคารอย่างเดียว ต้องดูสมุดบัญชีด้วย เพราะอะไร เพื่อตรวจสอบว่ามันมีอยู่จริง เพราะถ้าสมมติว่าสมุดบัญชีไม่ได้อยู่กับบริษัท เราก็จะ concern ได้ว่ามีการเอาสมุดบัญชีนี้ไปค้ำเพื่อกู้ยืมอะไรหรือเปล่า มันก็จะสืบสาวกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมุดบัญชีนั้นมี อัพสมุดบัญชีแล้วยอดมันตรงกับหน้ารายงานที่ลูกค้าให้มา แล้วเราต้องขอ confirmation ส่งไปที่ธนาคารด้วย confirmation ก็คือส่งไปให้กับธนาคาร ซึ่งธนาคารเราสามารถเรียกว่าเป็น third party ก็คือเป็นบุคคลภายนอกได้ เราจะส่งไปเพื่อให้เขายืนยันว่าธนาคารนี้มียอด balance เท่านี้ไหม หรือบางทีอาจจะส่งไปแบบว่างเปล่าให้เขา ว่าให้เขาใส่ยอดมาให้หน่อยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยอดที่เขาใส่อ่ะ มาดูซิว่ามันตรงกับที่ลูกค้าให้เรามาหรือเปล่าเพื่อตรวจสอบความถูกต้องความแม่นยำว่าตัวเลขมันจริงๆไหมอะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับการฝึกงาน audit แล้ว คิดว่าอันนี้คือบอกละเอียดมากจริงๆแบบไม่น่าจะมีใครมานั่งเล่าละเอียดขนาดนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสายงานทุกสายงานดีทั้งหมดการที่ฟางฝึกงาน audit แต่ไม่ทำ audit ต่อมันไม่ใช่ว่า audit ไม่ดีแต่ว่าคุณต้องพิจารณากับตัวเองคิดให้ดีว่าแล้วสุดท้ายตัวเองชอบอันไหนอยากไปอันไหนอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเพราะแต่ละอาชีพไลฟ์สไตล์การทำงานมันก็จะไม่เหมือนกันบัญชีก็จะได้ทำงานในออฟฟิศแต่ audit จะมีการได้ออกไปนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ลืมบอก audit อะถ้าออกไป นอกสถานที่แบบต่างจังหวัดอะจะได้ per diem ด้วยนะ จะได้ค่ากินค่านอนเพิ่มขึ้นมาอีก จะได้เงินแบบ pocket money พิเศษขึ้นมา ได้นอนโรงแรม5ดาวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วลูกค้าก็จะแบบ เป็นคนออกค่าโรงแรมให้เรา บางที่ลูกค้าจองโรงแรมแบบฮาหรูฮาหราให้เรามากแบบปังมากนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ audit มีแต่ Account ไม่มีนะ ไม่ว่าจะเลือกสายไหนก็ขอให้สำเร็จและได้อย่างตั้งใจหวังแต่การที่เราจะได้รับงานหรือสิ่งที่เราต้องการมาเราต้องทำตัวเองให้พร้อมเพื่อที่จะได้รับงานนั้นได้รับการฝึกงานได้รับการตอบรับนั้นมา เพราะฉะนั้นอย่าลืมไป up skill Excel ของตัวเองนะไม่ว่าจะทางไหนก็ตามก็ขอให้ up ไว้ก่อนมันคือสิ่งสำคัญมากจริงๆ ถ้าคุณสังเกตการ รับสมัครงานทุกคนจะถามหา skill Excel กันหมดเลยว่าต้องมี Excel นะต้องทำ Excel เป็นนะถึงจะรับถูกปะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมาสาย audit หรืออะไรก็ตามอะแต่ Excel คุณควรจะทำเป็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวฟางอะจะให้สไลด์ฟรีจะแจกสไลด์ฟรีเป็นการแปลสูตร Excel แปลจากภาษาคอมให้เป็นภาษาคนอะ ให้มันอ่านเข้าใจง่ายว่าอันนี้ใช้อะไรกดอะไรอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวจะให้ฟรีใต้คลิปนี้ใครที่สนใจก็ลองไปโหลดมาดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมไป up skill Excel นะบ๊ายบาย